สวัสดีครับ วันนี้ วัน เสาร์ที่ 24 ตุลาคม 2563 นะครับ ผม ได้มาที่จุดบริเวณการรับ bib วิ่งนะฮะเชียงราย 21.1 นะครับ จะมีการวิ่งในวันอาทิตย์ที่ 15 นะครับ นำบรรยากาศของ จุดรับ bib มาให้ทุกท่านเห็นนะครับ เป็นงานแรกหลังจากโควิดนะฮะ นี่นะครับ งานยูเมะเชียงราย 21.1 มาราธอน 2020 นะครับ มีการติดสติ๊กเกอร์นะครับ ตามมาตรการนะฮะป้องกัน โควิดนะครับ เอานะฮะใครอยากวิ่งจบ half หรือว่ามินิที่เวลาเท่าไหร่นะฮะก็มา ตั้งเวลาตรงนี้ได้นะครับป้าย ตรงนี้นะครับ เชียงราย 21.1 นะครับของปี 2020 ครับ มาดูในส่วนของเสื้อวิ่งนะครับ ระยะฮาล์ฟมาราธอนจะเป็นเสื้อ แขนกุดนะครับ สีม่วงนะครับ สำหรับระยะมินิมาราธอนนะฮะจะเป็นเสื้อ แขนสั้นสีส้มนะครับสวยเลยครับ มาดูเหรียญนะครับ เป็น เหรียญที่แสดงให้เห็นนะครับว่าเป็น สัญลักษณ์ของจังหวัดเชียงรายนะครับเหนือสุดในสยาม ผมเองก็ร่วมวิ่งระยะฮาล์ฟมาราธอนนะครับ ก่อนหน้านี้นี่ก็ซ้อมไม่ค่อยถึงนะครับเดี๋ยวจะพูด อีกครั้งในคลิปถัดไปหลังจากนี้นะครับ เสื้อ finisher เพิ่งเห็น เสื้อ finisher สวยทีเดียวนะครับแขนสั้นนะครับ หลังจากเข้าวิ่ง ด้วยเสื้อแขนกุดแล้วนะครับเข้าจุด finisher ก็ได้รับเสื้อแขนสั้น นะครับ บริเวณนี้นะครับ มีการนัด ให้นักวิ่งที่มีหมายเลข bib ต่างๆมา รับ bib ตามเวลาที่ทีมงานกำหนดนะครับตามมาตรการโควิดนะครับ เดี๋ยวผมขอเข้าไป รับ bib ด้านในก่อนนะครับ มีการรับ คิวนะฮะในการ เรียงลำดับเข้าไปรับหมายเลข bib นะครับ ค่อนข้างเป็นระเบียบดีครับ มีการแบ่งรอบ นะครับ ของผมอยู่ที่ รอบที่2นะครับ เที่ยงจนถึงบ่าย 2นะครับ
ประชาชนมีผู้ปกติค่ะ หนังสือเดินทางค่ะดังนั้นนะคะอย่าลืมพกบัตรประจำตัวประชาชนมานำด้วยนะคะ และสำหรับท่านไหนค่ะอยากทราบนะคะ
ก็ยังงงๆครับ
การวิ่งนะคะซึ่งด้านหน้างานนะคะเราจะมี
ตรงนี้พี่ต้องกรอกอะไรครับ
การวิ่ง
กรอกแค่ชื่อตรงนี้ค่ะ
อ๋อครับเดี๋ยวยืมปากกาหน่อยนะครับ
รวมไปถึงนะคะยังมีในส่วนของ QR code นะคะสามารถ
ขั้นตอนก็แจ้งหมายเลข bib ให้น้องๆทราบนะครับ แล้วก็ มี
ที่กลับซ้ายถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ
เช็คชื่อด้านซ้ายมือเลยนะคะ
ตอนนี้พอ รับเสื้อแล้วก็หมายเลข bib มาแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ไปเช็ค ชื่อที่จะปรากฏใน จอทีวีนะว่า bib กับชื่อตรงหรือเปล่านะครับ เพื่อใช้สิทธิ์นะฮะวิ่งจบ top 100 อันดับแรก จะได้รับผ้า buff นะฮะ limited
กรุณาเช็คชื่อกับหมายเลขด้วยนะคะ อยู่บล็อก A นะคะ เวลาสตาร์ทอยู่ที่ B4 นะคะ ที่วัดลำพูนค่ะ
ครับโอเคถูกต้องครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
อันนี้ให้ตรวจสอบนะคะกรุณาตรวจสอบที่
ครับ
บล็อก B นะคะ
ผมก็ได้เช็คเรียบร้อยแล้วนะครับพรุ่งนี้ปล่อยตัวตี 4ตรงนะครับ ค่อนข้างเช้ามากเลยนะครับ กับระยะ 21 กิโล และเพื่อเป็นมาตรการป้องกันโควิดนะฮะในช่วง Social Distancing นะฮะก็ต้องมีการเลือกอาหารไว้ก่อนล่วงหน้านะครับ เวลาเราเข้าเส้นชัยปุ๊บก็จะตรงไปที่ซุ้มที่เราเลือกอาหารไว้นะฮะ แบ่งเป็นระยะ half แล้วก็ระยะมินินะฮะ ค่อนข้างจัดได้ดีนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มาดูหน้างานอีกครั้งนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ บรรยากาศในการรับ bib ใน ช่วงเวลาที่2นะครับ เที่ยงวันถึงบ่าย 2คนก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ ผมเองนะฮะ ลงสมัครวิ่งไว้ตั้งแต่ต้นปีนะครับ แล้วก็มีการเลื่อนเรื่อยมานะฮะจากเดิมจะวิ่งในเดือนกรกฎาคมนะครับ เลื่อนมาเป็นตุลาคม ก็ ไม่ค่อย ได้ซ้อมหนักเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่จะถนัดระยะมินิ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงการฝึกซ้อมของผมนะครับ แล้วลุ้นไปด้วยกันว่าผมจะ พิชิต top 100ได้หรือไม่นะครับ เพื่อลุ้นผ้า buff ที่ระลึกนะครับสำหรับระยะ half นะฮะ วันนี้เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะครับนำภาพบรรยากาศมาให้ชมเท่านี้ ถือว่า เป็นการอัพคลิปในรอบ เกือบ2 เดือนของผมนะครับ ที่ไม่ได้เคลื่อนไหวใน channel นี้ฮะยังไม่ได้เลิกทำแล้วยังทำเรื่อยๆนะฮะยัง ลงคลิปเกี่ยวกับการวิ่งให้เพื่อนๆได้ รับชมอยู่นะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะครับ เจอกันสำหรับบรรยากาศในเช้าวันที่ 25 ตุลาคมพรุ่งนี้ต่อไปครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ